เอาแล้วก็ณจุดนี้นี่ก็จะเป็นแบบว่า ฉากจบรูทของแต่ละคนคนนั้นนะซึ่งก็บอกเลยว่าทำยาวซึ่งบอกเลยว่าลงยาวอ่ะเพราะว่า อันนี้ก็คือจะทำเป็นแยกๆกันนะไม่ได้อัดแบบเป็นเหมารวมทีเดียวนะก็เริ่มจากอลิสก่อนเลยแล้วกัน นี่คือหอคอยเจอันนี้คือหอคอยเจลปัจจุบันนะ
アリス、来てくれたんだね。
กลายเป็นต้นไม้ไปแล้วอลิสมาจนได้สินะ
当然でしょ。
แน่นอนอยู่แล้วสิ
せっかくジャックが呼んでくれたんだもの。
แจ็คอุตส่าห์เป็นคนชวนฉันมาทั้งที
でも
แต่ว่า
大切な話があるなんて手紙が突然来たから
เห็นจดหมายเขียนว่ามีเรื่องสำคัญต้องบอกนะฉันก็เลยเป็นห่วงนะ
びっくりしちゃった。急にどうしたの？
อยู่ๆเป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ
けじめをつけようと思ったんだ。
ก็เขียนไปอย่างนั้นนะ อย่างแรกเลยฉันจะขอโทษ
けじめ？
ขอโทษเหรอ
僕たちは幼なじみで、昔からずっと一緒に過ごしてきたよね。
พวกเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ยังเป็นเด็กเลยกันนะ
そうね。
น่าสินะ
学校でも一緒だったし、家族よりも長い時間を過ごしたかも。
แต่ว่าพวกเราเป็นเพื่อนเรียนกันมานานมากเลยนะแต่นี่แต่ว่าเธอน่ะสนิท มากกว่าซะอีกนะ
うん。君は僕にとって一番身近な存在で、一番の理解者だよ。
ธรรมดาทุกคนแล้วน่ะ
でも、
ฉันรู้สึกใก
僕はそれに甘えていたのかもしれない。
ล้ชิดกับเธอมากที่สุดเลย ฉันก็เลยรู้ได้เลยว่าฉันมีความสำคัญกับเธอมากขนาดไหน
君との時間が心地よくて、この関係が壊れてしまうのが怖くて、
กับเธอในช่วงเวลาอย่างนี้
ずっと自分の思いを押し殺してきた。
ก็เลยแบบว่าเก็บความรู้สึกที่อยากจะพูดมาโดยตลอดน่ะ
ジャック？
แจ็ค
でも、
แต่ว่า
それって不自然なことだと思うんだ。
มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย
自分の気持ちを偽ったまま、君の隣に居続けるなんて。
ได้อยู่ใกล้สนิทกันโดยที่แต่ว่าไม่ได้ซื่อตรงกัน
だから、
เพราะงั้น
覚悟を決めた。
ฉันตัดสินใจแล้ว
君に本当の気持ちを伝えようって。
ก็เลยอยากจะบอกความรู้สึกของฉันให้เธอ
僕は君が好きだ、アリス。
ผมรักเธอนะอลิส
幼なじみとしてはもちろん、一人の女の子として、多分、
แน่นอนว่าในฐานะเพื่อนส่วนหนึ่งแต่ว่า
だいぶ前から好きだったんだ。
ก็ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งด้วย ผมรักเธอนะ
アリス、
อลิส
君はどう？
เธอละว่าไง
その、僕のことを、男として見れるかな？
แต่ว่า คิดแบบเดียวกันไหมอะ
アリス？
อลิส
いいの？
ดีเหรอ
え？
เอ๊ะ เออ
私でいいの？
จะดีเหรอ
もっと他にも素敵な女の子は。
ผู้หญิงแต่ดีกว่าฉันอีกตั้งเยอะน่ะ
君がいいんだよ、アリス。他の子じゃダメなんだ。
ต้องเป็นเธอเท่านั้นนะอลิสคนอื่นไม่ได้หรอก
え、
เอ๊ะ
泣いてるの？
ร้องไห้เหรอ
ごめん、もしかして嫌だった？
เออขอโทษนะ หรือว่าไม่ได้เหรอ
違うの。
ไม่ใช่
違うの。
ไม่หรอก
嬉しくて、つい。
ฉันดีใจมากก็เลย
ジャックに告白してもらえるなんて思いもしなかったから。
ได้แจ็คมาสารภาพกันแบบนี้นี่ฉันไม่ได้คาดคิดเลยนะ
あのね、
แต่
自分を偽ってたのは私も同じだったの。
ฉันเองก็เหมือนกันไม่ได้แต่ว่าซื่อตรงกับความรู้สึกตัวเองเลย
私も
อะ
ずっとあなたのことが好きだった。
รักเธอมาโดยตลอดแต่ว่า
でも告白する勇気なんてなかった。
ฉันไม่มีความกล้าที่จะบอกน่ะ
もしもジャックに恋人ができたとしても、幼なじみとしてなら私はあなたの一番でいられるから。
แต่ถึงแม้ว่าเธอจะเจอคนแต่ถึงแม้ว่าเธอจะสารภาพรักกับคนอื่นแต่ก็ดีใจนะที่แบบว่าได้เป็นเพื่อนเด็กหมายเลขหนึ่งน่ะ
あなたの一番でいられる立場を捨ててまで、あなたに思いを伝える勇気なんてなかった。
แต่ฉันกลัวมากเลยที่แบบว่าจะสูญเสียความใกล้ชิดของเราฉันก็เลยเก็บกั๊กเอาไว้น่ะแต่นี่มันงี่เง่าจริงๆรู้เลยเนี่ยเธอรู้สึกอย่างนั้นน่ะ
私は弱虫だったのよ。ジャックが幸せなら別に私の気持ちなんて伝えなくてもいいと思っていたの。
ตราบใดที่แจ็คมีความสุขฉันเลยคิดว่าดีกว่าที่แบบว่าไม่พูดออกมาน่ะ
本当は一番近くで笑っていたかったのに、その願いは押し殺していたのよ。
じゃあ
งั้น
僕たちは似た者同士だったんだ。
พวกเราก็เหมือนกันเลยสินะเนี่ย <laughs>
そうだったみたい。
นั่นสินะ
ジャックが勇気を出してくれなかったら、私たちは思い合っているのに
ถ้าแจ็คไม่เอาถ้าเกิดแจ็คไม่มีความกล้าบอกมาแล้วก็
ずっと何も変わらないところだったわ。
พวกเราก็คงจะไม่มีวันได้บอกกันแบบนี้แน่ๆน่ะ
ねえ、
นี่
ジャック、
แจ็ค
私からも言わせて。
ฉันเองก็ขอพูดด้วยนะ
うん。
อืม
あなたのことが大好きよ。
ฉันน่ะรักเธอนะ อลิสชวนฉันไปทานอาหารเย็นนี่นะ ฉันชิน ฉันเคยใช้มาเล่นตรงนี้เพื่อแบบว่าเล่นบทเด็กอะแต่ตอนนี้นี่เป็นการเดทกันจริงๆ โอ้
いらっしゃい、ジャック。
ยินดีต้อนรับแจ็คโอ้นี่บ้าอลิสเหรอเนี่ยโอ้
今日は呼んでくれてありがとう。
ขอบคุณนะที่อุตส่าห์ชวนมา
でも、手料理を作ってくれるなんて急に言うから驚いたな。
แต่อย่างว่าแหละฉันตกใจมากนะที่แบบว่าเธอเสนอที่จะทำอาหารเย็นให้ฉันน่ะ
だってほら、
ก็
私たち
พวกเราน่ะ
恋人同士になったわけでしょ。
เป็นคู่รักกันแล้วนี่
昔から憧れていたの。好きな人に手料理を食べてもらって美味しいって言ってもらうのが。
ฉันน่ะอยากจะเป็นคู่รักที่แบบว่าทำอาหารอร่อยอร่อยให้กับเธอน่ะ
だからほら、
อ่ะแจ็ค
ジャックはくつろいで待っていて。
นั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
腕に糊をかけて料理を作るから。
เดี๋ยวฉันไปเตรียมอาหารพร้อมก่อนนะ
わかった。
เข้าใจแล้วล่ะ
楽しみにしてるよ。
ตั้งตารอเลย แต่ไม่รู้เลยเนี่ยว่าอลิสทำอาหารเป็นด้วยนะ เป็นสิ่งอะไรที่ต้องจำไว้สำหรับอนาคตนะ
よし、ここまでは完璧よ。あとはこの卵をふわふわに。
อย่างไปได้สวย แค่เหลือแค่ต้องใส่ไข่
アリス、大丈夫？
อลิสเป็นอะไรหรือเปล่า
大丈夫よ。
ไม่เป็นไรหรอก
ちょっとボールを落としちゃっただけ。気にしないで。
แค่แต่ว่าทำชามตกน่ะขอแป๊บนึงนะ
ん？なんか焦げ臭くないか？
เหมือนมีกลิ่นอะไรไม่ไหม้แฮะ อ๋อ เวรกรรม เธอไม่เป็นไรแน่นะ
卵焦がしちゃった。
จะทำไข่ไหม้จนได้
ああ、
อ่า
しっかり者のアリスにしては珍しい失敗だね。
แฮะแต่จริงๆเลยนะที่แต่ว่าอลิสทำพลาดอย่างนี้เนี่ย
ごめんなさい。
ขอโทษนะ
いや、落ち込まないで。
เออ ไม่ต้องขอโทษหรอก
ところで、何作ってるの？
แล้วเธอกำลังทำอะไรน่ะ
オムライス。チキンライスはもうできてるから、
ออมูไรซ์น่ะ
あとはふわふわ卵で包めば完成だったんだけど。
ฉันก็แบบว่าทำขั้นตอนส่วนหนึ่งได้อยู่นะเหลือแค่แบบว่าต้อง วางไข่ไว้บนข้าว
何か手伝おうか。
แต่ว่าต้องการช่วยไหม
ううん、
อืม
ジャックは待っていて。
แจ็ครอไปก่อนเถอะ
レシピはちゃんと暗記してるし、
ฉันจำสูตรทำได้อยู่แล้ว
私一人で平気。
ฉันคนเดียวน่ะสบายมาก
ジャックに食べてもらいたくてたくさん練習したんだから、
ฉันน่ะฝึกทำอาหารมาเพื่อเธอด้วยเฉพาะเลย
今日こそは絶対に美味しいオムライスを。
เพราะงั้นครั้งนี้น่ะฉันทำโอมูไรซ์ให้ได้ เธอฝึกทำอาหารเพื่อฉันเลยเหรอเนี่ย
アリスがそう言うなら待ってるよ。
อาลิพูดอย่างนั้นงั้นฉันจะรอก็ได้
でも、手伝えることがあったら何でも言ってね。
แต่ว่าถ้าต้องการให้ช่วยอะไรก็บอกมาได้เลยนะ
ええ、
อ่ะ
ありがとう。
ขอบคุณนะ นี่ไงเสร็จแล้วโอ
はい、できたわ。
้ อ่ะเสร็จแล้ว
お待ちどうさま、ジャック。
ขอโทษที่รอนะแจ็ค เนี่ย โอมูไรสลับคู่รักว่ะโอ้โห
わあ、美味しそう。
อร่อยมากเลย
形もすごく綺麗だね。
แถมยังตกแต่งได้สวยอีกด้วย
だから言ったでしょ。
ก็บอกแล้วไง
たくさん練習したって。
การฝึกซ้อมน่ะ
正直、上手にできなかったらどうしようって思ってたの。
เอาจริงๆจะไม่ห่วงหรอกว่าจะทำไงดีถ้าเกิดแบบว่าไม่เป็นอย่างที่หวังเอาไว้น่ะ
でも、ジャックのおかげでうまくいったわ。
แต่ว่าดีจังเลยนะที่ออกมาดีน่ะ
僕？
ผมเหรอ
何もしてないけど。
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
待ってるって言ってくれたでしょ。
เธอบอกเองเนี่ยว่าจะรอฉันน่ะ
ジャックが私を信じて
แจ็คน่าเชื่อในตัวฉัน
私に任せてくれたんだと思ったら、
แค่นั้นก็ช่วยฉันเยอะแล้วแหละ
なんだか自信が出てきちゃったの。
ก็แบบว่าพอจะมีความกล้ามามั่งน่ะ
アリス。
อาลิส
さあ、
อ่ะ
あとはケチャップをかけたら完成よ。ジャックはどんな柄がいい？
เดี๋ยวแค่แบบว่า บีบซอสลงไปแค่นั้นทุกอย่างก็พร้อมแล้ว แต่ว่าแจ็คแต่ได้แบบไหนเหรอ
柄？
อ๋อ
ハートとか可愛い動物とか
แต่ว่า เอาเป็นรูปหัวใจหรือเป็นสัตว์ที่น่ารัก
ラブって書くのもいいわね。
หรือว่าเป็นคนเป็นหรือว่าเขียนว่า
何かリクエストはある？
love ก็ได้นะ อะไรก็ได้
そんなサービスまであるんだ。
มีบริการแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยเอาจริงๆมึงไม่เคยแดกเลยเหรอวะเนี่ย ฉันควรจะขออะไรดีนะฉันไม่อยากให้ลำบากสำหรับเธอนะ แต่ว่า love นี่มันน่าอายอยู่นะ
そうだな。
น่าสินะ
じゃあ、
งั้น
ハートで。
หัวใจ ผมไม่ใช่ว่าหัวใจมันจะดีกว่า love อีกนะ
ハートね。
หัวใจสินะ
任せて。
อ่ะ
ケチャップで慎重に、手の力は均一に、
แค่ต้องระวัง
そーっと
ค่อยๆค่อยๆ
そーっと。あっ、
อะ
やだ、ケチャップが。
อะไม่ได้การแล้วซอส
ちょっと飛び散っちゃったね。
อ๋อกระจายไปทั่วเลยนะ
容器に空気が入ってたのかな。
ดูแบบว่าในขวดนี่เหมือนจะมีอากาศอัดอยู่นะ
あ、アリス、
อ่ะ อลิส
ちょっとじっとしてて。
นิ่งๆก่อนนะ เอ๊ะ
ほう、ケチャップがついちゃってる。
แต่ว่าซอสเปิดแก้มน่ะ อ๋อ
はい、
จริง
これで綺麗になった。
อ่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย เอ๊ะ เอ๊ะ
今、
เมื่อกี้
ダメ。
เนี่ย
ん？
หืม
ごめん。
ขอโทษด้วย
子供の頃と同じ感覚でつい。
แบบว่าตอนเป็นเด็กก็ทำด้วยกันตลอดนะแต่พฤติกรรมมันเหมือนกันเลยเนี่ย
この年でやることじゃなかったかな。
ううん。ちょっとびっくりしちゃっただけ。
แค่ตกใจนิดหน่อยน่ะ
嫌じゃなかったわ。
ไม่ได้เกลียดหรอกนะ
ジャックだから。
เพราะเป็นแจ็คแท้ๆน่ะ
そう。
เหรอ โอ้เอ้ยจะพูดแค่นี้เหรอวะเนี่ย เธอบอกว่าเธอไม่ว่าที่ฉันจะเลียเธอเพราะว่าเป็นฉันนี่ ไอ้ตายสิใจฉันโดกิโดกิบ้าเป็นหลังเลยใจเว้นใจเย็นไว้ เออ
ごめんね。
ขอโทษนะ
え？
เหรอ
ハートの形、汚くなっちゃった。練習した時はうまくできたのに。
หัวใจออกมาไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้นะฉันควรจะฝึกให้มากกว่านี้
大丈夫だよ。
ไม่เป็นไรหรอกนะ
アリス、
อลิส
ケチャップを貸して。
อ่ะเอาซอสมาให้สิ
あ、ええ。
ちょっと見てて。
ดูนี่ให้ดีนะ อะไรอ่ะ
飛び出しちゃったところを隠すようにケチャップをかけたら、ほら、赤いハートになった。
ถ้าเกิดแบบว่าเราเทตรงส่วนที่เปิดนิดหน่อยเนี่ยเห็นไหมล่ะเป็นหัวใจแล้วเนี่ย
ジャック、
แจ๊ค
すごいわ。
สุดยอดเลย
こんなに器用だったのね。
ไม่รู้เลยเนี่ยว่ามีความสามารถอย่างนี้ด้วย
そんな、大したことじゃないよ。
เหลือแค่นี้เอง
アリスが途中までうまく描いてくれたからやりやすかったし。
เธอส่วนใหญ่อะเธอทำมาทั้งหมดฉันก็เลยแบบว่าทำให้เสร็จงานแค่นั้นเองแหละ
<laughs>
<laughs>
ありがとう。幼なじみでも知らない一面ってまだまだあるものなのね。
ขอบคุณนะ ถึงแม้จะเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันนี่ยังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะ
それ、僕もさっき同じこと考えてた。
เรื่องนั้นน่ะผมเองก็คิดเหมือนกันนะ
アリスって料理できるんだ。知らなかったなって。
รู้เหมือนกันเลยว่าอลิสทำอาหารเป็นด้วยน่ะ
これからもいろんな君を知っていけるといいな。
หลังจากนี้นี่ตั้งหน้าตารอที่จะเรียนรู้อะไรจากเธออีกนะ
きっとできるわ。
ทำได้แน่นอนน่ะ
ひとまず
แล้วถึงตอนนั้น
今は私の手料理の味を知ってもらっていいかしら。
พวกเรามากินอาหารเย็นกันก่อนดีกว่าไหม
うん、
อืม
いただきます。
อิตาดากิมัส
皿洗い完了っと。
โอเคล้างจานเรียบร้อย
ありがとう、
ขอบคุณนะแจ็ค
ジャック。お客様なのに後片付けさせちゃってごめんね。
เป็นแขกแท้ๆเลยแต่ว่าต้องให้มาช่วยทำความสะอาดขอโทษนะ
美味しい食事をご馳走してもらったお礼だよ。
ถือว่าเป็นการขอบคุณที่แบบว่าทำอาหารเย็นที่อร่อยให้น่ะ
おいしかった。
เออ อร่อยหรือเปล่า
本当の、
จริงเหรอ
本当に？
うん、
อืม
本当だよ。
อร่อยมากเลย
今まで食べたオムライスで一番美味しかった。
ตั้งแต่ที่กินมานี่เป็นออมอะไรที่อร่อยที่สุดเลยน่ะ
よかった。
ดีจังเลย
美味しいって言ってもらえてすごく嬉し
ที่กินแล้วอร่อยนี่ฉันดีใจจริง
い。でも
แต่ว่า
ケチャップはちょっと失敗しちゃったし、
เรื่องซอสฉันทำพลาดนิดหน่อยนะ
やっぱりまだまだね。もっと上達しないと。
แต่ว่าฝึกซ้อมนี่คงไม่ช่วยอะไรหรอกสินะ
初心者でもこんなに美味しかったのに、
มันก็อร่อยตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วล่ะ
もっと上達したらプロみたいになっちゃうんじゃないか？
ถ้าฝึกอีกนิดหน่อยก็เธออาจจะชำนาญเลยก็ได้
きっと料理上手ないい奥さんになるんだろうな、アリスは。
ฉันรู้ว่าเธอต้องเป็นภรรยาที่ดีได้สักวันหนึ่งแน่เลยอลิสน่ะ
いい
เออ
奥さんに？
ภรรยาที่ดี
あ。
เออ แหม เออเดี๋ยวนี่ฉันพูดเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่เอาน่า
それじゃあ僕はそろそろ帰ろうかな。
เออถ้างั้นผมกลับก่อนแล้วกันนะ
あんまり長居してもあれだし。
ไม่อยากจะอยู่นานเท่าไหร่นะ
待って。
เดี๋ยวก่อน เออเธอดึงเสื้อผม
あのね、
เอิม
今夜
คืนนี้
うちの両親が留守なの。
ครอบครัวฉันไม่อยู่บ้าน
えっ
เออ
と。
夜に一人だと心細いから、
พอพวกเขาไม่อยู่แล้วฉันรู้สึกเหงานะแต่ว่าจะค้างกันที่นี่ไหม
朝まで一緒に過ごしてくれない？
あ、朝まで？
เออ ค้างด้วยกันเหรอ ค้างคืนด้วยกันแค่พวกเราสามคนเหรอแต่เธอคงไม่ได้หมายถึงอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมแต่
ダメ。
ไม่ได้เหรอ
できればジャックと一緒に見たかった映画もあるんだけど。
แต่มีหนังที่แบบว่าพวกเราดูด้วยกันได้นะ เออเธอกำลังรอนายอยู่นะอย่าทำเป็นตัวแปลกๆอย่าทำอย่างนี้สิ
わかった。
เข้าใจแล้วล่ะ
アリスがいいなら泊まっていくよ。
ถ้าอลิสไม่ว่าก็
ありがとう。
ขอบคุณนะ ก็แค่หลับค้างคืนเองไม่มีอะไรแปลกๆหรอก แต่ว่า เธอนี่ก็ขอช้าเหมือนกันนะ ก็เป็นหมายความว่าเธอเชื่อใจฉันนะก็ถือว่านับแล้วกัน
それじゃあこっちのソファーで
ถ้างั้นก็
一緒に座ってみましょう。
ไปนั่งดูตรงโซฟาตรงนั้นเถอะ
うわ、距離近いな。
ไม่เกินไปแล้ว
緊張で映画の内容頭に入ってこなかったりして。
จับตาดูหนังไม่ได้เลยฮะ เอ้ย
ジャック、
แจ็ค
どうかした？
เป็นไรเหรอ
いや、なんでもない。
เออไม่มีอะไรหรอก
映画楽しみだね。
หนังสนุกมากเลยนะ อะไรเนี่ยทำไมฉันคึกคักขนาดนี้เนี่ยโอ้ยอุตส่าห์แบบว่าไปได้สวยแล้วแท้เลย